ทำอะไรวะ มันดึงอะไรวะ อ้าว มันยังไงฮะ จะทำอะไรเป็ด
ค้อนใหญ่มาค้อนค้อนเล็กมาค้อนไม่ได้
เราค้อน อ๋อค้อนใหญ่เคาะให้มันเข้ารูปแล้วทำไงมันเป็นอะไร
ทำยังไงอะ ติดอะไร
มันติดอ่ะ
เสาอะไรก็
ฮะ ติดตรงไหน
ลูกมัน
ฮะ อ๋อ ติดเนาะติดเหล็กแค่นี้ โอ้ ติดนานยังเนี่ย
พักมันยังไงออกต้องตัดเหล็กออกกันมั้ง
ฮะ
ต้องตัดเหล็กออกก่อนนะมั้งเนี่ย
อ๋อ เราทำไมไม่ดูหรอค้อนด้ามมันไปทางโน้นเลย
มานี่ติด
ฮะ ด้ามไปทางโน้นโอ้
ตัดออกหมดแล้วมั้งเนี่ย
ฮะ ตัดเลาะเสาหมดเลยเหรอ
เลาะใหม่หมดเลย
คิดดีๆนะ คิดดียัง ฮะ เอา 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 เออโอ้โอ้โอ้ โอ้มึงออกโอ้โอ้ เดี๋ยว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 เป็ด นี่มาคอยรับทางนี้เด้อ นี่นี่ดูทางนี้ นี่มันมองทางนี้ดิ มองฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวจะไม่เห็นนี่นี่
อ้าว
เอาง่ายๆนี่นี่
เอาออกงั้นเหรอ
นี่ นี่โอ้ อะไรโอ้มูเออ
ว่ามันดึงไม่มา
เสร็จไปนานแล้วใช่ไหมโอ้ตายตายตาย